ที่พ่อใหญ่บอกว่าพัฒนาภาษาเนี่ย อันนี้อันนี้พัฒนาแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
โอ้ยอันนี้พัฒนาเยอะเลยลูก
เหรอ ค่ะแค่นี้ค่ะ
มันมันได้มากแล้วลูกแต่แต่ความคิดของพ่อพ่อคิดว่าได้เยอะแล้วนะ ไอ้คนอื่นยังไงพ่อไม่รู้แต่ว่าของพ่อเยอะแล้ว อ่า
มันมันไปไกลเราตามไม่ค่อยทันแล้วครับพ่อใหญ่
เอาไปทันนะลูกเพราะพ่อเป็นคนที่เร็วเกินคาด เออแล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง Take Care CEO ซึ่งต้องพ่อจะไปต้อง change ตัวเองให้ใหม่นะ <coughs> โอเค you know โอเค ไอ้ความหมายคำว่า CEO เนี่ย เอ่อบางคนอาจจะจะจะไม่ทราบนะว่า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  ว่าไอ้ไอ้ไอ้อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค you know you know โอเคอ่า เอ่อ you know เอ่อ you know ถ้า you know ก็หมายถึงว่า you หัวแตกใช่ไหม
รายการสภาโจ๊ก เป็นรายการที่แสวงหาเฉพาะความบันเทิงเท่านั้น